พี่แม่ พี่เรียกเราสองคนมามีเรื่องอะไรเหรอคะ
เดี๋ยวเธอสองคน ไปรับเงินเดือนที่ฝ่ายบัญชีได้เลยนะ
ท่านประธานครับ ท่านประธานพูดแบบนี้หมายความว่ายังไงครับ
ก็หมายความแบบที่พูดนั่นแหละ เธอสองคนไปรับเงินเดือนที่ฝ่ายบัญชี แล้วก็ออกจากบริษัทนี้ไปซะ ฉันไล่เธอสองคนออก
พี่แม็ก เราสองคนเป็นลูกพี่ลูกน้องกันนะคะพี่พูดแบบนี้ออกมาได้ยังไงอะฉันทำงานกับพี่มาตั้งนานถึงฉันจะไม่มีผลงานโดดเด่นอะไรแต่ฉันก็มีความเพียรพยายามที่จะตั้งใจทำงานกับพี่อะแล้วพี่มีเหตุผลอะไรมาไล่ฉันออก
เหตุผลอะไรงั้นเหรอ เธอสองคนรู้อยู่แก่ใจ
พี่แม็กคะ พี่เรียกหนูมามีเรื่องอะไรเหรอคะ
อืม คือพี่ได้ข่าวมาว่าแม่ของแม่บ้านที่ทำงานที่บริษัทเราอ่ะเขาป่วยหนักต้องเข้าโรงพยาบาล พี่ก็เลยอยากจะช่วยค่ารักษาพยาบาลของแม่เขาน่ะ เดี๋ยวเธอช่วยเอาเงินเนี่ยไปให้เขาด้วยนะ แต่เธอต้องให้เองกับมือของเธอด้วยนะ
ได้เลยค่ะพี่ไว้ใจฉันได้เลยนะคะ
เออเดี๋ยวก่อนดาว เออเดี๋ยวเธอช่วยหาเวลาว่างแล้วก็ซื้อผลไม้เข้าไปเยี่ยมแม่เขาด้วยนะ
ได้ค่ะ <coughs> นายพี นี่ยุ่งอยู่หรือเปล่าอ่ะ พอดีว่าแม่ของแม่บ้านสาเขาไม่สบายหนักมากท่านประธานก็เลยให้เงินสามหมื่นบาทเนี่ยไปช่วยเขาหน่อย
สามหมื่นบาทเลยเหรอครับ
ฉันฝากนายเอาไปให้เขาหน่อยนะ
ได้ครับหัวหน้าหัวหน้าไม่ต้องเป็นห่วงเลยครับ
อ๋อ ส่วนเงินนี่นายเอาไปซื้อผลไม้ให้แม่เขาด้วยนะ
ได้ครับ สาร ได้ข่าวว่าแม่เธอเนี่ยไม่สบายใช่ไหม ท่านประธานฝากฉันเอาเงินห้าพันเนี่ยมาให้เธอ เพื่อเป็นค่ารักษาพยาบาลของแม่เธอนะ อ้อแล้วก็อย่าลืมเอาเงินเนี่ยซื้อผลไม้ไปฝากแม่เธอด้วยล่ะ
ขอบคุณผู้จัดการพีมากเลยนะคะ แล้วก็ฝากไปขอบคุณท่านประธานด้วยค่ะ
ไม่เป็นไรหรอก ตั้งใจทำงานล่ะสู้ๆนะ
ท่านประธานคะพรุ่งนี้ฉันจะไปรับแม่ที่โรงพยาบาล แล้วก็จะพากลับบ้านที่ต่างจังหวัดแล้วนะคะ
อืม ฉันรู้แล้วล่ะ ขอให้แม่เธอหายไวๆนะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ เอ่อเงินห้าพันที่ท่านประธานให้มา ฉันได้รับแล้วนะคะ ขอบคุณท่านประธานมากเลยค่ะ
เท่าไหร่นะ ห้าพัน
ใช่ค่ะ
ฉันรู้แล้วล่ะ กลับไปทำงานต่อเถอะ ฉันเอาเงินให้เธอไปหนึ่งแสน แต่เธอกลับให้ไอพีไปให้แม่บ้านแค่ห้าพัน เธอสองคนนี่กล้ามากเลยนะ เงินที่ฉันให้ไปอ่ะ ฉันให้เอาไปช่วยชีวิตคน เงินแบบนี้เธอสองคนยังกล้าขโมยอีก เธอสองคนยังมีความเป็นคนอยู่ไหม จิตใจเธอสองคนนี่มันทำด้วยอะไร ส่วนเธอดาว ที่ผ่านมา เธอใช้ความเป็นลูกพี่ลูกน้องกับฉันทำตัวหยิ่งยโสในบริษัท ป้าอำนาจฉันก็ไม่เคยว่าเธอ แต่ครั้งเนี้ย ฉันรับไม่ได้จริงๆ ต่อให้ใครจะมาขอร้องฉัน ฉันก็ยืนยันที่จะไล่เธอสองคนออก อ๋อ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะ เงินที่เธอสองคนขโมยไปคืนฉันมาให้หมด แล้วอย่ามาเหยียบที่บริษัทนี้อีก ไสหัวออกไปได้แล้ว
นี่พวกเธอแต่งตัวกันอะแต่งให้มันดีๆหน่อย วันหลังอะอย่าให้ฉันเห็นแบบนี้อีกล่ะ นี่เธอ เปิดสาขาวันแรกก็มาสายเลยเหรอ ถ้าจะมาสายขนาดเนี้ยวันหลังก็นอนอยู่บ้านเถอะไม่ต้องมา
ขอโทษนะคะผู้จัดการ ตอนเนี้ยก็เหลือเวลาตั้งห้านาทีกว่าจะถึงเวลาเข้างานนะคะ
ยังจะเถียงอีกฉันว่าสายก็สายสิ แล้วจะยืนโบ้ทำไมไปรวมตัวนั่น
มานี่เร็ว
เอาล่ะทุกคน วันนี้เป็นวันเปิดสาขาวันแรก ท่านประธานจะมาตรวจสอบความเรียบร้อยของพวกเราทุกคน อย่าทำให้ฉันต้องขายหน้าและน้อยหน้ากว่าสาขาอื่นเด็ดขาดเข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
อ๋อ และถ้าท่านประธานถามว่าพวกเธอได้เงินเดือนเดือนละเท่าไหร่ให้บอกว่าสองหมื่นเท่ากันทุกคนเข้าใจไหม
เอ่อ ผู้จัดการคะ แต่เราได้เงินเดือนแค่หมื่นสองเองคะ
ฉันบอกว่าสองหมื่นก็สองหมื่นสิ ขืนใครกล้าขัดคำสั่งฉันนะจะหักเงินเดือนทุกคนเลย
ขอโทษค่ะคุณผู้จัดการ อย่าหักเงินพวกเราเลยนะคะ
ถ้าไม่อยากให้ฉันหักเงินพวกแกก็อย่าขัดคำสั่งฉัน อ้อ แล้วก็พวกผู้หญิงอะอย่าแต่งตัวแต่งหน้าเกินฉันเด็ดขาดเข้าใจไหม แล้วแต่งหน้ามาเนี่ย แต่งมาทำงานหรือมาหาผู้ชายกันแน่ฮะ
ขอโทษนะคะผู้จัดการ การแต่งตัวแต่งหน้าของพวกเราไม่ได้ทำให้งานแย่นะคะ ดีสิ
นี่แกเป็นใครถึงมากล้ามาขัดคำสั่งฉัน ดูการแต่งตัวของแต่ละคนสิแต่งมากันทำไม เอาเวลาไปตั้งหน้าตั้งตาทำงานไม่ดีกว่าเหรอ
แต่คุณผู้จัดการก็แต่งตัวแต่งหน้านี่คะ ดูสิคะ รองพื้นเนี่ยหนากว่าพวกเราสองคนอีก
นางนี่ งั้นแกเอาเอกสารนี่ไปขายให้ฉันยี่สิบชุดที่ชั้นห้าฉันให้เวลาแกแค่ห้านาทีเข้าใจไหม
แต่ผู้จัดการคะ ลิฟต์ของบริษัทเราใช้ไม่ได้ไม่ใช่เหรอคะ
ลิฟต์ใช้ไม่ได้เหรอ บันไดก็มีนี่จ๊ะ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับเธอเรียกจะโดนด้วย
นี่ค่ะเอกสาร
เดี๋ยวก่อน ไปถ่ายมาอีกฉันเอาเพิ่มอีกยี่สิบชุด
ได้ค่ะ เอกสารค่ะ
ช้าไปสามนาทีฉันหักสามร้อย
อะไรนะคะ
เอกสารเนี้ยมันเป็นเอกสารขาวดำมันใช้ไม่ได้มันต้องเอกสารสี ไปถ่ายมาใหม่
ผู้จัดการคะ แต่เอกสารพวกเนี้ยเราไม่ได้ใช้แล้วนะคะ
ใครใช้เธอพูดฉันหักสองร้อย ถ้าทุกคนในนี้ใครเอาเรื่องนี้ไปฟ้องท่านประธานฉันจะหักเงินเดือนให้หมดเลย เอาไปถ่ายสิ นี่ ใครใช้พวกแกพัก และเอกสารที่ฉันให้ถ่ายอยู่ไหน
นี่ค่ะเอกสาร
นี่แกกล้ายุ่งกับผมฉันเหรอ
อย่าทำแบบนี้ดีกว่านะครับ
นี่แกเป็นใครอะ เป็นแฟนของพนักงานถ่ายเอกสารคนนี้เหรอ แกอย่ามายุ่งดีกว่าถ้าไม่อยากให้แฟนแกโดนไล่ออกแต่วันแรก
ผู้จัดการคะ คือ
อะไร
คือ
อ้ำอ้ำอึ้งนั่นแหละจะพูดอะไรก็พูดมาน่ารำคาญ
นี่คุณบอส เป็นประธานบริษัทของที่นี่ค่ะ
ท่านประธานเออ สวัสดีค่ะท่านประธาน พอดีว่าเมื่อกี้มันไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นนะคะฉันกำลังสั่งสอนพนักงานอยู่อะค่ะ มาวันแรกไม่มีอะไรพร้อมกันเลยค่ะ
ไม่จริงหรอกมั้งครับ เท่าที่ผมเห็นเนี่ยไม่น่าจะใช่การสั่งสอนนะครับ
จริงนะคะท่านประธานใช่ไหมทุกคน ใช่ไหม
แหม พอรู้เป็นประธานเนี่ยพูดดีเชียวนะ ไม่สั่งสอนพวกเราต่อเหรอ
ดี
ก็มันจริงนี่คะพี่บอส
ฮะ พี่ นี่คุณเป็นน้องสาวของท่านประธานเหรอคะ
ใช่ครับ นี่น้องผมเอง ซี พี่รู้นะ ว่าน้องจะจัดการยังไง เพราะน้องอยู่ในเหตุการณ์
ฉันมีทางเลือกให้เธอสองทาง ทางแรก เป็นแม่บ้านเงินเดือนเก้าพัน หรือทางเลือกที่สอง โดนไล่ออก
เออคุณซีคะ ฉันขอโทษค่ะอย่าไล่ฉันออกเลยนะคะ ฉันขอโทษ
ก็ได้ ฉันไม่ไล่เธอออกก็ได้ แต่วันพรุ่งนี้ เธอต้องมาเริ่มงานแม่บ้าน ทำได้ก็ทำ ถ้าทำไม่ได้ ก็ออกไป ไม่ต้องมาให้ฉันเห็นหน้าอีก
คุณซี
ท่านประธานคะ เมื่อกี้ฉันเจอผู้หญิงคนนึงเขาใส่สร้อยเหมือนกับท่านประธานเลยนะคะ
แล้วคุณเห็นเธอที่ไหนล่ะ
ตรงทางเข้าบริษัทค่ะ
ขอโทษค่ะเพราะฉันรีบอะค่ะ
เอ๊ะ คนคนนี้มันเป็นคนยังไงกันเนี่ย
เดี๋ยวฉันช่วยนะคะ นี่ค่ะ
ขอบคุณนะคะ คุณคนสวย
เอ่อ พอดีฉันมาสมัครงานที่นี่อะค่ะ ฝ่ายบุคคลพี่น้องกันอยู่ชั้นไหนเหรอคะ
เดี๋ยวคุณเดินตรงเข้าไปแล้วก็ไปขึ้นลิฟต์ไปชั้นสามนะคะ แล้วก็จะเจอเลยค่ะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ทำไมผู้หญิงคนนั้นถึงได้มีสร้อยเหมือนกับท่านประธานล่ะคะ
เธอน่าจะเป็นซีรักแรกของผมเองแหละ แล้วตอนนี้เธอยังอยู่ตรงนั้นไหม
อยู่ค่ะ
คุณ คุณครับ คุณ คุณยังซ่อมรองเท้าผมไม่เสร็จเลยนะครับ
ซี
แม็ก
ไม่เจอกันหลายปี คุณยังใส่สร้อยเส้นนี้อยู่หรอ
ใช่ ผ่านไปตั้งหลายปี แล้วนี่คุณมาซ่อมรองเท้าแถวนี้เหรอ
เออไม่ใช่นะ
ใช่ครับ ผมมาซ่อมรองเท้าแถวนี้แหละ ผมแต่งตัวแบบนี้ คงดูแย่ในสายตาคุณมากเลยสินะ
เวลาผ่านไปตั้งหลายปี คุณก็ยังเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยน
เรียบร้อยแล้วครับ ขอบคุณครับ
แม็ก ฉันสอบติดแล้วนะ
จริงเหรอ
เนี่ย ต่อไปเนี้ย คุณก็ไม่ต้องลำบากแล้วนะ รอฉันเรียนจบ ฉันจะทำงานแล้วก็หาเลี้ยงคุณเอง
ได้สิ ตอนนี้คุณก็เป็นถึงว่าที่ด็อกเตอร์แล้วนะ ต่อไปคุณต้องไม่ลำบากแน่นอน ผมเองก็ไม่รู้ว่าจะเป็นแฟนของคุณได้นานสักเท่าไหร่
แม่ ทำไมถึงพูดแบบนั้นล่ะ ที่ฉันเข้าเรียนได้ ก็เพราะว่าคุณทำงาน แล้วก็ส่งเสียฉันเรียน ความรู้สึกของเราอะตีค่าเป็นเงินทองไม่ได้หรอกนะ
ครับ ต่อไปผมก็จะพยายามเหมือนกัน จะทำอนาคตของเราให้ดีที่สุดเลย
ถ้างั้นกลับบ้านไปคราวเนี้ย ฉันจะไปบอกแม่ว่าเราสองคนอะจะแต่งงานกัน
ตามนั้นก็ได้ครับ
แม็ก ฉันขอถามคุณหน่อยเถอะ ตอนที่คุณจากฉันไปเนี่ย ทำไมคุณถึงไม่ลาฉันสักคำ ฉันทำผิดอะไร ทำไมเราสองคนถึงไปต่อกันไม่ได้
อันที่จริง
อันที่จริงอะไร รีบพูดมาสิ
คือ ตอนนั้นแม่คุณเข้ามาหาผม
แม่ แม่คะ หนูสอบติดแล้วนะคะ
จริงเหรอจ้าลูก โอ้ยเก่งมากเลยลูก พ่อเขาอยู่ในสวนหลังบ้านเดี๋ยวแม่จะไปบอกข่าวดีให้พ่อเขารู้ก่อนนะ
เออแม่คะเดี๋ยวก่อนค่ะ เออหนูมีเรื่องจะปรึกษาแม่ค่ะ
เรื่องอะไรเหรอจ้าลูก
คือหนูอยากมั่นกับแม็กอะค่ะ ถ้าเกิดว่าหนูเรียนจบแล้วเราสองคนจะแต่งงานกัน แม็กเขาทำเพื่อหนูมาเยอะแล้วนะคะ หนูอยากจะซื่อสัตย์กับเขาอะค่ะ
แม่ไม่เห็นด้วย
เสร็จแล้วครับ ขอบคุณครับ
นี่ ฉันมีเรื่องอยากจะคุยด้วยหน่อย
สวัสดีครับคุณแม่
นี่ นายก็รู้นี่ ว่าลูกสาวของฉันนะเพิ่งจะสอบชิงทุนได้ ถึงแม้ว่านายกับลูกสาวของฉัน จะคบกันมานาน แต่ว่าในหัวของซีลูกสาวฉัน เขาก็เห็นนายเป็นเพียงแค่พี่ชายคนหนึ่งเท่านั้น ตอนเนี้ย การแข่งขันในเมืองค่อนข้างจะสูง ถ้านายเป็นคนไร้อนาคตแบบนี้นะ ก็เท่ากับนายกำลังขัดขวางอนาคตของซี ฉันไม่อยากจะให้ลูกสาวของฉันต้องมาจมปักอยู่กับนาย
ครับคุณน้า ผมรู้ดีครับ ว่าควรทำยังไง
ดี แม็ก ในบัตรเนี่ย มีเงินอยู่หนึ่งแสนบาท ที่ผ่านมา ขอบคุณนายมากเลยนะ ที่ดูแลลูกสาวของฉันเป็นอย่างดีมาโดยตลอด ฉันหวังว่านายจะเป็นคนรักษาคำพูด ฉันจะคอยการตัดสินใจที่ถูกต้องของนายละกัน
เออ คุณน้าครับ คือผมไม่ การ
อะไรนะ
เดี๋ยวพี่จี้ ผมขอโทษ แต่ถ้ามองในมุมของแม่คุณแล้ว แม่คุณไม่ผิดเลยนะ ที่คุณน้าทำไปทั้งหมด ก็เพื่ออนาคตของคุณ
แล้วทำไมตอนนั้น คุณถึงยอมแพ้อะไรง่ายแบบนั้นล่ะ แต่ก็ช่างมันเถอะ ไม่เป็นไรหรอก มันผ่านมาแล้วอ่ะ ก็ให้มันผ่านไปเถอะ ชีวิตคนเราเนี่ย มันก็ต้องเดินหน้าต่อ
ตอนนี้คุณแต่งงานหรือยัง คือผม
แม็ก เอาอีกแล้วนะ เป็นแบบเดิมไม่เปลี่ยนเลย สร้อยเส้นเนี้ย คุณเป็นคนให้ฉันมา ฉันคืนมันให้คุณก็แล้วกัน ในบัตรเนี้ย มีเงินอยู่หนึ่งล้านบาท ถือว่าฉันคืนคุณหมดแล้วนะ หลังจากนี้ถ้าเราเจอกันอีก เราจะเป็นแค่คนเคยรู้จักกันเท่านั้น
ทำไมเราไม่คุยกันดีๆล่ะซี
คุณไปตั้งใจใช้ชีวิตของคุณให้มันดีเถอะ
ท่านประธานคะ แล้วเราจะยังรับซีเข้าทำงานอยู่ไหมคะ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวพรุ่งนี้ให้ซีเข้ามาทำงานได้เลย แล้วโต๊ะทำงานของซีต้องอยู่ในห้องเดียวกับผมเท่านั้น
ได้ค่ะ พี่ใหม่คะ เมื่อกี้ลูกปลาโทรมา บอกว่าวันนี้เป็นวันเกิดลูกสาวของลูกปลา หนูว่าจะไปร่วมงานวันเกิด แล้วก็เอาอั่งเปาไปให้หลานสักหน่อยอะค่ะ
อืม งั้นสาก็ไปสิ
ค่ะ
เออ เดี๋ยว แล้วสาตั้งใจจะใส่ซองเท่าไหร่ล่ะ
หนูกับลูกปลาเราก็เป็นญาติกัน หนูว่าจะใส่สักห้าพันค่ะ
สาจำได้ไหม ครั้งก่อนงานวันเกิดของลูกเรา ลูกปลาเขาใส่ซองเท่าไหร่
จำได้สิคะ เขาก็ใส่ให้เราห้าร้อยไงคะ
อืม ดีเลย งั้นสาก็ใส่กลับไปพันหนึ่งก็พอนะ
พี่แม็กคะ หนูว่าใส่ห้าร้อยหรือพันเนี่ย มันดูน้อยเกินไปนะคะ ไหนๆหนูกับลูกปลาเราก็เป็นญาติกันแล้ว หนูไม่อยากให้เรื่องเล็กแค่นี้ทำให้เราผิดใจกันหรอกนะคะ
สา พี่บอกให้ใส่พันหนึ่งก็พันหนึ่งสิ
ดูพี่สิคะ หนูพูดแค่นี้เองก็ลมเสียละ งั้นเอาพี่ว่าละกันค่ะ ใส่พันหนึ่งก็พันหนึ่ง งั้นหนูไปก่อนนะคะ
อืม
สวัสดีค่ะพี่ลูกปลา
มาแล้วเหรอสา
ฝาก happy birthday หลานด้วยนะคะ
เธอซื้ออะไรมาให้หลานอะ ซื้อมาแค่นี้เองเหรอ
วันเกิดหลานทั้งที ฉันซื้อเค้กกับขนมที่หลานชอบมาฝากค่ะ
เธอซื้อแค่เค้กกับขนมเนี่ยนะ แล้วอย่างอื่นอะ มีไหม
มีสิคะ ฉันเตรียมอั่งเปามาให้หลานด้วยค่ะ
วันเกิดลูกสาวฉันทั้งทีเธอใส่อั่งเปามาให้ลูกสาวฉันแค่ห้าพันเนี่ยนะ เธอดูสิ คนอื่นเขาใส่มาตั้งหมื่นสองหมื่น
พี่ลูกปลาคะ ตอนวันเกิดลูกสาวฉัน พี่ก็ใส่แค่ห้าร้อยนะคะ
นี่ แต่วันเกิดลูกสาวเธอ คนอื่นเขาใส่กันแค่ร้อยสองร้อยฉันใส่ตั้งห้าร้อยใส่มากกว่าคนอื่นอีก แต่เนี่ยวันเกิดลูกสาวฉัน เธอใส่มาแค่ห้าพันเนี่ย เขาไม่อายคนอื่นเขาบ้างเหรอ เอาไปเลยเงินเธออะเอาคืนไป
เขาไม่รับน้ำใจของเรา ถ้าเขาไม่เอา ก็ไม่ต้องให้ ลูกปลา นี่เงินห้าร้อยของเธอ เอาคืนไป ตั้งแต่วันนี้ไป เราไม่มีอะไรติดค้างกันอีกแล้ว สา กลับบ้านกันเถอะ
เดี๋ยว นี่หมายความว่าไงอะ
หมายความว่าไงงั้นเหรอ ใช่ ฐานะทางบ้านของพวกเราอาจจะสู้เธอไม่ได้ แต่เธอก็ไม่ควรมาพูดจาดูถูกสาแบบนี้ ที่ผ่านมา น้ำใจของเธอพวกเราก็รับรู้ แล้วพวกเราก็รู้ว่าควรตอบแทนเธอยังไง วันเกิดลูกสาวเรา เธอใส่ซองมาห้าร้อย แต่มาถึงวันเกิดลูกสาวเธอ เธอกลับต้องการให้พวกเราใส่ซองเป็นหมื่นสองหมื่น แบบนี้มันสมเหตุสมผลแล้วเหรอ เกิดเป็นคนน่ะอย่าหน้าเงินให้มันมากนะ สาน่ะ เขาเคารพ แล้วก็เห็นเธอเป็นญาติคนหนึ่ง เขาเลยมาวันเกิดลูกของเธอแต่คำพูดของเธอ กลับไม่รักษาน้ำใจของสาเลยสักนิด กลับบ้านเราเถอะสา เดี๋ยวก่อน ไป สา เห็นไหม พี่บอกให้ใส่ซองพันหนึ่ง แต่สาก็แอบใส่ตั้งห้าพัน แล้วเป็นไงล่ะ ขนาดสาใส่ซองตั้งห้าพัน เขายังไม่เห็นน้ำใจของสาเลย พี่จะบอกอะไรให้นะต่อไป สาไม่ต้องไปใส่ใจสนใจหรือเอาใจใครหรอก ญาติพี่น้องไม่ดีแบบนี้ ไม่มี ก็ไม่ต้องไปเสียใจ เอาเงินห้าพันไปซื้ออย่างอื่นยังจะมีประโยชน์กว่าอีก
พี่พี่แม็กพูดก็ถูกค่ะ ต่อไปใช้ชีวิตของเราให้ดีก็พอ ใครดีกับเรายังไง เราก็ดีกับเขาอย่างนั้น ส่วนใครที่ไม่ดีกับเรา ก็ไม่ต้องไปสนใจ อยู่ใครอยู่มันดีกว่า
เดี๋ยวแล้วครับ ไปกลับบ้านกัน